วันนี้ผมจะมาทำการสรุปอัปเดตจากเมื่อวานวันเสาร์ครับผม วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วคืออัปเดตของผึ้ง ใช่มันคืออัปเดตผึ้งนั่นเอง เป็นอัปเดตของ map Grow a Garden มันคือแบบ ก็คือผมไม่ได้แบบลงคลิปแบบ map Grow a Garden ให้ทุกคนดูนะ ก่อนอะ คือแบบผมลืมลงคลิปไงไม่ลงมานานเลยก็ต้องขอโทษนะที่ผมไม่ลงมานานเลย แต่ผมก็กลับมาใหม่แล้ว นี่ผมอยู่ map Grow a Garden แล้วผมจะทำอะไรดีผมจะสรุปว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่มีค่าเงินมาใหม่เมื่อคือค่าเงินของฮันนี่ ฮันนี่นั้นจะสามารถหาได้จากเจ้านี่ เราต้องเอาพืชที่มันติดอะไรสักอย่างแหละพลูอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้หรอก น้ำใส่ตรงนี้มันจะปั่นให้จะกลายเป็นน้ำฮันนี่แล้วเก็บมาเลย เราจะได้ประมาณ10ฮันนี่ แล้วสามารถซื้อ trade ร้านค้ากันยี่ได้ นี่ ต้องกดอันที่สองนะ นี่ มันจะมีหลายอย่างเลย อันแรกนี่ก็คือ flower seed pack เป็นดอกไม้ seed แล้วก็นี้ก็ ไม่รู้อ่ะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าคืออะไร นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เป็น honey sprinkler เป็นสปริงเกอร์ honey ก็ bee egg ไข่ผึ้ง แล้วก็กล่องผึ้งเหรอ นั่นเป็นกล่องสุ่มนั่น พวกนี้แล้วก็เป็นของตกแต่งตลอดเลย ผมไม่อยากได้ของแต่งเท่าไหร่ผมดูซิว่าเราจะสุ่มได้อะไร นี่ มันจะได้พวกเกี่ยวกับดอกไม้ อ่ะ ผมก็มีนะที่บ้านผมก็ลองสุ่มแล้ว ผมเชื่อคราวนี้ผมจะดวงดีไหม คราวก่อนผมดวงเกลือไปหลายรอบเลย มาหนึ่งสองสาม ไป เกลือ เฮ้ยเพลงเพลงเพลง ผมจะปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์ นี่ ได้มาแล้ว โฟกอะไรสักอย่าง foxglove เนี่ยมัน foxglove ผมก็มีนะเดี๋ยวผมจะดู บัง นี่ไง foxglove แล้วผมก็มีเมล็ด rose ด้วย นี่แล้วจะ <laughs> ผมดวงดีมากเลยครั้งเดียวได้นั่นเลย rose แบบ สีรุ้งอ่ะใส่รุ้งอ่ะ ไอแบบนี่ผมจะดู จะต้องการบัวรดน้ำอยู่ไหนวะ รดน้ำรดน้ำทุกคนดู นี่ ตั้ง4,000 อัน <laughs> ใช้ไม่หมดแน่นอน นี่แล้วก็โฟกบก็ประมาณนี้นะอย่างนี้เลย มันขายได้40,000ผมลองขายแล้ว เอาอะไรอันนี้ที่โตรดน้ำไปอันนี้ไงโตแล้ว ไวนะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ขายรถดูเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่ เป็นดอกกุหลาบครับ ให้เป็นช่อวะ มันเป็นแค่ดอก อ่ะ ราคาเท่าไหร่ 5,000 ก็ไม่ได้แพง เป็นสีรุ้งก็อาจจะแพงก็ได้ ผมจะหยิบมาให้ดูเลย นี่เรนโบว์ยังไม่ติดอะไรเพิ่มเลย ไหน ดูสิ เอิม <coughs> ผมไม่ได้เล่นครั้งแรกนะ ผมเล่นนานแล้ว แต่มาดูว่าทำไมอาชีพมันเพิ่งมาขึ้น ผมก็เคยเก็บนะของเรนโบว์ ผมมาขึ้นแค่เฉพาะนี้วะ เรนโบว์อยู่ไหนนะ เรนโบว์ เรนโบว์ เรนโบว์เขียนไง <laughs> N แลน แจ๋
เอาทอดไข่แล้วผัดปลากระป๋อง
ทอดไข่
ไม่เอาผัดปลากระป๋อง
อะไรต่อ อ๋อ นี่เรนโบว์ผมเขียนไปไหน IN นี่ไง รถเรนโบว์ เราดูซิว่าขายได้เท่าไหร่ นะ ขายเท่าไหร่กัน 20,000 ไม่ใช่ 200,000 มันก็แพงแหละ ไอ้ถ้าเป็นติดเรนโบว์ ก็ไม่แปลกหรอก แล้วติดอย่างอื่นล่ะ แบบพวกนั้น แต่ผมอยากได้ต้นแบบทานตะวันอ่ะ อยากได้ทานตะวัน อยากได้ทานตะวันมากเลย นี่ ถ้าเราจะเอาอันนี้ใช่ไหม ผมมีเห็ด เห็ดนั้นติดนี่อยู่ ผมจะดู มันคือเห็ดที่มันติดหยดน้ำผึ้งอะไรสักอย่างแหละ เออ นี่ นี่นะ ไหนนอ ติดอะไร นะ นี่ไง ไอ้ติดพูนลินอะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ นี่ ติดอย่างนี้ เห็ด เราสามารถไปเครื่องปั่นได้กับตรงกลาง เออ ไม่ให้เครื่องปั่นได้ ไม่ให้ไปเลย เครื่องปั่นนี้จะนับตามกิโลเนาะ จะได้กี่กิโล เมื่อกี้ได้ 10 กิโลก็เลยได้เลย ทุกๆ 1 ชั่วโมงอ่ะ ร้านค้าตรงนี้จะเปลี่ยน แล้วก็ไอ้นั่นจะมาพึ่ง จะทำให้พวกให้ผลนั่นเป็นคูณลิตร เออ ผมจะเรียกอย่างนี้กัน ผมอ่านไม่ออก ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วย ผมยังไม่รู้เลย ก็คือผมยังไม่ได้ไปดูสรุปของคนอื่นเลย แต่ผมถ้าที่เท่าๆรู้อะ ผมก็รู้แค่นี้แหละ อ่ะ มาดูซิกันดีกว่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้ว แต่ก็จะมีกล่อง กล่องที่มันจะสามารถเปิดแล้วก็ได้แบบพวกของตกแต่ง แล้วก็จะมีไข่ ไข่ที่จะเปิดแล้วก็ได้ของ แล้วไข่แล้วก็ที่จะเปิดจะได้พวกสัตว์อะไรพวกนี้ เออ แล้วผมก็จะเหลืออีกหลายอย่างเลย แต่ผมค่อยมารีวิวให้กัน ผมต้องหาไปก่อน ต้องหา เออ แล้วผมขอตัวแค่นี้กัน บ๊ายบาย จบคลิปไปละ